สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะ วันนี้แม่มาสจะพามาปลูกต้นเงินไหลด่าง ต้นเงินไหลด่าง ลายกนกกนกลายไทยนะคะ นี่เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลเชื่อว่าปลูกแล้วเป็นสิริมงคล เจริญรุ่งเรือง เงินไหลมาเทมาทำมาค้าขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานนะคะ นี่นะคะ ขอโชคขอลาภ เวลาซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะ นี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นสิริมงคลต่อผู้ปลูกและบ้านเรือนของเรานะคะ นี่ปลูกแล้วก็มีความสุขนะคะ นี่เริ่มเลยนะคะ นี่แม่มาสก็ได้ปุ๋ยมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แช่น้ำนี่แช่น้ำนะคะนี่แช่น้ำแล้ว ก่อนหน้านั้นแม่มาสก็แช่ไว้3 คืนแล้วตากแดดให้แห้งนี่ ตากแดด นี่ตากแดดแบบนี้นะคะ แช่น้ำ3 คืนแล้วตากแดดให้แห้ง เวลาจะใช้ก็หยิบมาแช่น้ำอีก มาหยิบมาแช่น้ำอีกนะคะนี่เพื่อให้มันนุ่มนะคะ ก็จะบอกว่าจะมีสารอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้นพืชของเราไม่ต้องการนะคะเนี่ยทำต้นพืชให้ต้นพืชของเราเหลืองได้นะคะนี่แล้วแม่มาสก็จะมาผสมกับปุ๋ยมะพร้าวละเอียด อันนี้ก็แช่น้ำแล้ว ตากให้แห้ง ตากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจนแห้งก็เลยเก็บใส่ถุงไว้ ทีนี้ก็เลยจะมาผสมนะคะ มาผสม อันนี้ก็เอาลงปลูกเลยนะคะ ม้วนแม่มาสได้ตัดมาเนี่ยก็ได้ทาปูนแหละนี่ทาปูนเพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อราเพื่อไม่ให้มันเน่านะคะนี่ม้วนม้วนแล้วก็ลงใส่อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ รากมันโผล่ขึ้น ม้วนรากมันลง นี่ก็เอาปูนมะพร้าวมาทับด้านบน นะคะ ทับด้านบน นี่แบบนี้นะคะ ทับด้านบนแบบนี้ ทีนี้ก็ เอาดินมาโรยหน้านิดเดียวนะคะ มาโรยหน้านิดเดียว แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาปูนมะพร้าวที่แช่น้ำไว้มาโปะหน้าอีก มาโปะหน้าบางๆนะคะ อีกนะคะ เพื่อไม่ให้ดินที่เรามา โรยหน้าเนี่ย เวลารดน้ำ ดินจะได้ไม่กระเฉาะออกนะคะ นี่ ปูนมะพร้าวแช่น้ำ มาทับ แล้วก็กด ข้างๆแบบนี้นะคะ นี่กดข้างๆ อย่ากดตรงๆแบบนี้นะคะมันจะทำให้โดนรากเขาช้ำนะคะ กดข้างๆนะคะ นี่ กดพอให้ตึงมือนะคะ นี่ กดลงแบบนี้เห็นไหมคะ กดข้างๆ อย่ากดตรงกลางโดยตรงนะคะ จะทำให้รากเขาช้ำนะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ นี่ กดขอบๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ กดพอให้ตึงมือ ให้ตึงมือยังไง นี่เราก็เทสดูจับแบบนี้ นี่ ต้นไม้ไม่หล่น ต้นไม้ไม่หล่นนี่จับแบบนี้นะคะ นี่ ให้ตึงมือยังไงก็จับแบบนี้นะคะ จับต้นไม้รวบแบบนี้ ต้นไม้ไม่หล่นออกจากกระถางก็คือใช้ได้นะคะ นี่ ทีนี้ก็เอาน้ำมาลดนะคะ น้ำมาลดเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะลดให้ชุ่มเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ น้ำมันก็จะไม่ขัง แบบนี้นะคะ เวลาปลูกแรกๆอย่างนี้นะคะ ก็รดทุกวันนะคะรดทุกวัน ได้ประมาณสัก อาทิตย์2 อาทิตย์เขาก็จะติดแล้ว ต่อจากนั้นก็รด2 วันรดที3 วันรดทีก็ได้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มาจะให้ดูต้นที่แม่มาได้ชำก่อนหน้านั้นแล้ว ให้ดูนะคะ นี่ไงคะ นี่ ติดแล้ว นี่ได้1 เดือนแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ แต่ก่อนมีแค่ใบนี้ใบเดียว เพราะว่าแม่มาได้ตัดเป็นท่อนๆมาเสียบนะคะ ทีนี้ก็เกิดยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ไง ต้นนี้ นี่ ติดแล้ว นี่ต้นนี้ติดแล้วค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ นี่ อย่างสวยเลย เห็นไหมคะ อย่างสวยเลย นี่ แม่มาได้เอาแก้วกาแฟ ของเหลือของใช้มาดูสิคะนี่รากโผล่เลย รากขาวจวดเลย นี่ติดแล้ว สวยงาม มียอดมีหลอดมีใบใหม่ขึ้นมาด้วย นี่เห็นไหมคะ นี่อย่างสวยเลย นี่ สวย ลายสวย ลายกนกไทย เขาเรียกว่าลายกนกไทยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ เกิดใบใหม่ยอดหลอดใหม่ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วติดแล้ว รากโผล่สวยเลย1 เดือนนะคะ เนี่ยนะ นี่สวยงามนะคะ นี่ ดูสิคะ นี่ ตัวนี้ก็สวย สวยงามเลยนี่ สวยงามเลยนะคะ นี่ มีรากออกมาแล้ว รากออกมาแล้ว ดูรากสิรากโผล่ข้างล่างด้วยเห็นไหมคะ รากโผล่ข้างล่างด้วยนี่เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะนี่ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล โอ้นี่รอยหอยทากกินของแม่มาศแล้วค่ะ นี่ บ้านแม่มาศอยู่ริมคลองหอยทากเยอะ กินต้นเงินไหลกนกลายไทยของแม่มาศดูสิคะ สวยงามไหมคะ นี่เป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกแล้วก็มีความสุขนะคะ เป็นไม้มงคลสิริมงคลนะคะ นี่ ปลูกแล้วมีความสุขนะคะ นี่ สวยงามนะคะ อันนี้ แม่มาศเพิ่งปลูกเมื่อตะกี้นี้ก็จะเอาไว้ที่ร่มนะคะ ไว้ที่ร่มก่อน อย่าเพิ่งเอาออกแดดนะคะ ให้เอาไว้ที่ร่ม สักอาทิตย์ก่อน แล้วก็เอาไปไว้ที่แดดลำไรนะคะ นี่เขาไม่ชอบแดดจัด ไม่ชอบแดดจ้านะคะ ไม่ชอบกลางแจ้ง นะคะ ชอบแดดลำไร นี่แม่มาจะใบวางไว้ที่ร่มก่อน นะคะ ทีนี้ แม่มาก็จะมา ปลูกอันนี้ต่อ เราก็จะมาปลูก ต้นพลูด่างต่อเลยค่ะได้มานะคะ ได้มานี่แม่มาก็แช่น้ำไว้นะคะ แม่มาได้แช่น้ำไว้เกิดรากขาวจั่วเลย นี่ ขาวจั่วเลย เอาหนังยางรัดไว้เนี่ย ได้มาแล้วก็มาแช่น้ำยังไม่มีเวลาปลูก นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มาดหากระถางก่อน สักครู่นะคะ มาค่ะ มาปลูก ต้นพลูด่างด้วยกันนี่ ได้แล้ววัสดุพร้อมแล้ว นี่ เอาปุ๋ยมะพร้าวแช่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ มะพร้าวแช่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ฉีกไปสักหน่อยนึง นะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ จะปลูกให้ดูนะคะแบบนี้เลยนะคะมีรากก็ม้วนรากเข้าไป ม้วนรากลงไปนะคะ ม้วนรากลงไปเลย นี่ม้วนรากลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ด้วย ก็ปลูกลงไปแบบนี้เลยนะคะเสียบลงไปเลย แขนนี่น่าจะบังนะคะมองไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่ เสียบลงไปเลย ติดง่ายค่ะพลูด่าง ติดง่ายมากเลยพลูด่าง แบบนี้เลยนะคะ นี่ เสียบลงไป เสียบลงไปนะคะ เสียบลงไปเลย มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แขนบังมือบังไหม นี่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็เอาปุ๋ยมะพร้าว มา เสียบใส่ ด้านข้าง อย่างนี้นะคะ นี่ชิ้นใดใหญ่ก็ แกะออกนี่ เสียบออกเข้าด้านข้างแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ดินมาโรย ด้านหน้ามันสักหน่อยนึง เพื่อหลอกล่อให้เขา เกิดราก และติดไวนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ แบบนี้เลยนี่ ก็ปูนมะพร้าวมาโปะหน้าแล้วก็กดข้างๆกดข้างๆ นี่ปูนมะพร้าวมากดข้างๆนี่ แบบนี้นะคะก็กดข้างๆกดข้างๆให้ตึงมือเหมือนเดิมนะคะ กดข้างๆให้ตึงมือเหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ก็แกะออกหน่อยนึง นี่แบบนี้นะคะ นี่ กดข้างๆลงไป นี่กดข้างๆลงไป แบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้เลย นะคะ นี่แบบนี้เลยนี่ให้ตึงมือนะคะให้ตึงมือให้ตึงมือเราก็มาเทสนี่เราดึงขึ้นมาอย่างนี้นี่แบบนี้ กระถางไม่ตกนะคะกระถางไม่ตกแบบนี้นะคะให้ตึงมือ ทีนี้ก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเลยตั้งไว้ในที่ร่มนะคะนี่พลูด่างปลูกแล้วก็มีความสุขนะคะพลูด่างเป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ต้นเงินไหลมา เทมาก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ทีนี้ ก็เอาไปไว้ที่ร่มเขาก็จะแทงยอดแทง หน่อขึ้นมาอีกนะคะก็สวย นี่ทีนี้ก็หา จานรองสวยๆแบบนี้ไปตั้งไว้ที่โต๊ะในบ้านก็ได้นะคะเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะตอนกลางคืนเขาจะ คาย ก๊าซออกซิเจนออกมา เวลาเราสูดอากาศเข้าไปก็จะเป็นอากาศบริสุทธิ์คือก๊าซออกซิเจนที่ ไม้ พลูด่างเนี่ยใบพลูด่างเนี่ยด่าง คายออกซิเจนออกมานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ ก็ลองไปทำดูนะคะนี่เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ นี่ก็เงินต้นเงินไหลมาเทมา เขามีชื่อว่ากนกลายไทยนะคะนี่ ปลูกแล้วเป็นสิริมงคลเงินไหลมาเทมาเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานนะคะ นี่ ปลูกแล้วก็มีความสุขความเจริญนะคะ นี่แบบนี้เลย เราปลูกต้นไม้ก็ทำให้เราจิตใจเย็น จิตใจดีขึ้นนะคะนี่ ที่เหลือเดี๋ยวแม่มาสก็จะปลูกให้มันเสร็จเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ นี่ ก่อนจากกันขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ มีเงินมีทองรวยรวยรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ